รายการข่าวบันเทิงหมายเลขหนึ่งวันบันเทิงมีช่อง YouTube แล้วนะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งนิ่งนิ่งกิงกองแก้วได้เลยนะครับผม
เราก็ถ่ายบ้านเราเองว่ามันมีปัญหาแบบนี้แบบนี้เพื่อแชร์ประสบการณ์ที่เราเจอมาเนี่ยแหละให้กับ
ค่ะ
ให้กับคนที่เขาได้มาดูได้มาเห็นอย่างที่เราพูดไปในคลิปหรืออะไรก็ตามมันก็เป็น เป็นความจริงที่เราที่เราสื่อสารไปแต่เราก็พูดไปตาม สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งสิ่งที่เจอจริงๆนั่นแหละเพราะในคลิปทุกอย่างมันก็จะก็จะเลียวมากเราก็เข้าใจในเรื่องระยะเวลารับประกันแหละแต่ว่าคือเหมือนปัญหาที่ที่เจออ่ะมันมันเจอซ้ำอีกอย่างเงี้ยเนาะก็ที่ฟ้องมาเป็นจำนวนห้าสิบล้าน
ค่ะ
เอ่อจริงๆมันเกิดขึ้นจากเราพอดีเราเราโพสต์คลิปค่ะโพสต์คลิปใน YouTube ของเราเนี่ยแหละซึ่งเอ่อมันก็จะเป็นคลิปที่แบบพลอยพลอยถ่ายบ้านตัวเองบ้านตัวเองที่เป็นบ้านในโครงการอะนะคะแล้วก็เหมือนเราก็ก็พามาดูบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยว่ามันมีตรงไหนที่มันมันต้องซ่อมแซมอะไรบ้างมีปัญหาตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็เราก็พูดไปตาม
อืม
สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นสิ่งสิ่งที่เจอจริงๆนั่นแหละเพราะในคลิปทุกอย่างมันก็จะก็จะเลียวมากก็คือแบบเอ่อเดินไปเจอตรงนี้เห็นเป็นยังไงเราก็เราก็พูดไปตามความจริงในสิ่งที่เราเจออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีปัญหาทั้งแบบเอ่อผนังเป็นเชื้อรามี
อืม
น้ำรั่วอะไรอย่างเงี้ยที่เจอหนักๆปีนี้ฝนก็ตกหนักเนาะแล้วก็จริงๆมันก็เป็นปัญหาที่เราเราเคยเจอมาเรื่อยๆแล้วแหละมันก็แก้เจอแล้วก็แก้เจอแล้วก็แก้กันมา
อืม อืม
ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็ตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อบ้านมาในในปีแรกๆอย่างเงี้ยก็มีปัญหาแล้วแหละ
ค่ะ อืม
ก็เจอปัญหาละแล้วก็ทางทางโครงการเขาก็เคยซ่อมให้แล้วในในช่วงแรกอะไรเงี้ยค่ะตอนคือบ้านที่พลอยซื้อมาเนี่ยซื้อมาสี่หลังแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่เองนะคะก็หลังแรกเนี่ยคือเหมือนตอนแรกเรา
ค่ะ
เราปล่อยก็ว่างๆไว้แหละไม่ได้มีคนเข้าอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ในช่วงที่เรายังไม่ได้เข้าอยู่ตอนนั้นน่ะก็มันก็มีอีกน้ำรั่วอย่างเงี้ยน้ำรั่วก็คือมา
อืม
มามาหลายระลอกอ่ะคือมามาทีหลังตอนที่เรายังไม่ได้เข้าอยู่ตอนนั้นจริงๆมันก็หมดระยะประกันในในปีแรกไปแล้วแต่เขาก็ยังเคยซ่อมให้นะ
ค่ะ
ช่วงนั้นที่เราไม่ได้เข้าอยู่อ่ะจริงๆโครงการเขาก็ดีคือเขาก็ก็ยังดูแล แบบเรามีน้ำรั่วตอนนั้นคือฝ้ามันลงมาที่โรงจอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเห็นเลยแล้วเราเองเราก็ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เขาก็ยังมาซ่อมให้ก็ยังดูแลคือมันเป็นงานที่ เราก็เข้าใจในเรื่องระยะเวลารับประกันแหละแต่ว่าคือเหมือนปัญหาที่ที่เจออ่ะมันมันเจอซ้ำอีกอย่างเงี้ยเนาะพอมันหมดระยะประกันในปีที่สองเขาก็ยังเคยซ่อมให้ตอนนั้นที่เรายังไม่ได้เข้าอยู่อ่ะเขาก็มาช่วยตัดหญ้าทำสวนให้ด้วยซ้ำเพราะแบบเหมือนเราไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูแลสวนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ทำให้แบบเออมันดูรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็มาตัดหญ้าทำสวนให้ด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คือช่วงแรกๆยังไม่ได้มีคนเข้าอยู่แต่พอเริ่มมีคนเข้าอยู่ปุ๊บเหมือนที่เห็นในคลิปอะค่ะก็คือมีผู้เช่าอยู่พลอยปล่อยเช่าแล้วก็มีคนคนเช่าเป็นต่างชาติเขาเข้าอยู่เนาะเขาก็เขาก็เจอปัญหาเรื่อยมาอะไรเงี้ยเราก็แก้ตลอดพอเขาเข้าไปก็จะมี
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกตกใจไหมครับ พอมีหมายศาลมาถึงบ้านเรา
ตกใจนะตกใจเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่เคยเจอไม่ไม่เคยโดนฟ้อง <laughs> ไม่เคยโดนฟ้องด้วยแล้วตอนแรกอันแรกที่มาเป็นหมายว่าให้ให้ระงับคลิปก่อนอะไรเงี้ยค่ะเป็นการชั่วคราวเราก็โอเคเราก็ปรึกษาทนายแล้วแหละในในในขั้นตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะทางทนายเขาก็บอกว่าโอเคจริงๆมันมีระยะเวลาปิดหมายหรืออะไรเงี้ยเนาะแต่เราพอเนี่ยคุยกับทนายสองสามวันเราก็ลบลบเลยอะไรเงี้ยค่ะก็คือก็คือมันมันเป็นการระงับอะเนาะระงับการเผยแพร่ไปก่อนและพอเผยหยุดยุติเผยแพร่เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็เอ่อเป็นส่งหมายหมายอีกหมายหนึ่งเป็นเคสที่เขาฟ้องฟ้องเรากับสามีด้วยในกรณีที่ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยค่ะทำให้ชื่อกระทบกับชื่อเสียงเขาอะไรเงี้ยค่ะก็ที่ฟ้องมาเป็นจำนวนห้าสิบล้านตอนนั้นน่ะอืมตอนนี้เราก็แต่งตั้งทนายแต่งตั้งทนายแล้วก็ดูในในเคสตรงนี้แหละว่าเราจะทำยังไงได้บ้างคือจริงๆในมุมผู้บริโภคคือในมุมของพลอยอะไรเงี้ยเราก็แรกๆเราก็เราก็ตกใจเราก็งงอยู่เหมือนกันว่าเราเราเป็นลูกบ้านเนอะที่ซื้อบ้านกับเขาอะไรเงี้ยแต่แบบเอ่ออย่างอย่างสิ่งที่เราเจอทุกอย่างที่เราพูดไปในคลิปหรืออะไรก็ตามมันก็เป็นเป็นความจริงที่เราที่เราสื่อสารไปแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะแบบจะไปโจมตีเขาหรือว่าเหมือนชวนทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่คือเราเราทำคลิปลักษณะนี้อยู่แล้วที่เราทำรายการหลังบ้านพลอยรายการเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
รีโนเวทบ้านรีโนเวทคอนโดอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็ทำรายการแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เราเราก็ถ่ายบ้านเราเองว่ามันมีปัญหาแบบนี้แบบนี้เพื่อแชร์ประสบการณ์ที่เราเจอมาเนี่ยแหละให้กับ
อืม อืม ค่ะ
ให้กับคนที่เขาได้มาดูได้มาเห็นเขาก็จะได้รู้ว่าแบบโอเคเวลาเราจะซื้อบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยเราเราจะต้องพิจารณายังไงเราจะต้องดูตรงไหนให้มันละเอียดมากขึ้นเพราะอย่างพลอยเองตอนแรกพลอยก็ไม่ได้จ้างบริษัทมาตรวจไม่ได้อะไรคือตอนเรารับบ้านเราก็โอเคเราก็เชื่อมั่นในในโครงการเราก็คิดว่าโอเคบ้านราคาแบบนี้เราคือคุณภาพหรืออะไรทุกอย่างเราก็ก็คือตรวจงานแบบตรวจเองว่าคือเห็นเห็นมันโอเคสวยบ้านเสร็จแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือ ๆ ๆ อืม
ก็รับมอบกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยเราก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากจะเผยแพร่เพื่อแบบเออให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ยถ้าถ้าดูแล้วเขาเขาก็หลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าเป็นประโยชน์มากเลยที่แบบทำให้เขารู้ว่าต่อไปถ้าเขาซื้อบ้านหรือเลือกบ้านหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะต้องดูให้ละเอียดนะเพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วปัญหาที่เจอหรือว่าอย่างน้ำรั่วหรือเนี่ยสีลอกมีมีหลายๆประเด็นที่พลอยเจอเนี่ยบางทีมันแก้แล้วมันมันไม่จบอย่างเงี้ยค่ะคือโครงการเขาก็แก้ให้เราแล้วเขาก็ดูแลเราแล้วแต่ว่าบางทีมันมันไม่จบในครั้งเดียวมันก็ปีต่อไปมันก็ยังเป็นมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอะซ้ำๆที่เดิม
ค่ะ อือๆ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จนแบบเออเราก็คงต้องหาต้นตอสาเหตุด้วยแหละว่ามันตรงไหนแล้วก็แก้ให้มันถูกจุดไม่อย่างนั้นพลอยก็จะเจออย่างเงี้ย
ค่ะ
ซ้ำๆไปเรื่อยๆคือในในคลิปเราเราก็ทำรายการลักษณะนี้อยู่แล้ว
อือ ๆ ๆ
พลอยทำรีโนเวทคอนโดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือพลอยก็รีโนเวทคอนโดเก่าแล้วแบบก็เจอปัญหาเยอะเหมือนกันเราก็
อืม
เออเจอตรงไหนตรงไหนเราก็ถ่ายแบบ real ๆให้เห็นกันว่าแบบเออเขาก็จะได้ความรู้ไปด้วยแหละว่าโอเคถ้าจะทำบ้านทำคอนโดทำอะไร มันจะต้องเจอกับอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะได้มาเจอเหมือนกับเหมือนกับที่เราเจอเนี่ยแหละว่าว่าเจอกับอะไรบ้างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือในกรณีที่แบบโอเคบ้านเราก็อายุประมาณนึงแล้วเรามีปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เจออะไรบ้าง เราก็เราก็พูดไปตามสิ่งที่เราเจอจริงๆตามหน้างานเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ตกใจอยู่ แล้วก็สิ่งที่เราพูดไปมันเรารู้สึกว่ามันเป็นความจริงเนาะ ก็เป็นเรื่องจริงที่เราแบบเจอจริงๆอะไรเงี้ย
อือ ๆ
แต่ว่ามันเป็นความผิดด้วยเหรอที่เราจะพูดว่าเอ๊ะสิ่งนี้มันเป็นปัญหาที่เราต้องซ่อมหรือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กลายเป็นว่าเออเขามาฟ้องเราว่าแบบเราทำให้เขาเสียหายอะไรเงี้ยแล้วในมุมผู้บริโภคที่เราที่เราเจอเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความเสียหายนะที่แบบ
ค่ะ อือฮึ
เราเจอเราซื้อบ้านมาก็เสียทั้งเงินเสีย
ค่ะ
เสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะว่าแบบมันก็อืมมันก็ไม่น่าไม่น่าจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อือๆ เครียดไหมคะพี่ มีความเครียดไหมคะ?
ก็มีบ้างมีบ้างแต่สองวันนี้คือก็ได้กำลังใจเยอะเหมือนกันนะอย่างเมื่อพอเราอ่าก็คือโพสต์มีมีโพสต์ไปใน
อืม ค่ะ
Facebook ไอ จี อะไรเงี้ยค่ะก็ก็หลายคนก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงเป็นใยแบบถามไถ่กันมาหรือแบบแนะนำทนายหลายๆท่านมาให้อะไรเงี้ยค่ะเออก็อยากขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจพลอยก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนก็โหตีสองก็ยังไม่หลับ
อืม
<laughs> ก็ยังดูอ่านด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ไล่อ่านทุกคนทุกคอมเมนต์พลอยก็เห็นหมดอะไรเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลังจากนี้เราจะต้องระมัดระวังเรื่องการทำคอนเทนต์แบบนี้ไหมครับพี่?
อืมก็คงต้องนะนะ <laughs> เออก็ก็ก็ต้องอยู่ค่ะอืมก็คือเราก็คิดว่าเราถ่ายบ้านเราเองเราก็ไม่ได้ไป
<chuckles> ค่ะ ระรานใคร
กระทบกับใครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันก็เป็นความจริงแบบที่เราเจออ่ะอืมแต่ก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นเป็นประสบการณ์เนอะเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะ